Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น สิริพร จังตระกูล หลงไหลชีวิต slow life ที่จังหวัดน่าน ล้านนาตะวันออก นาฬิกาชีวิตช้าลง เผยมุมมองคนน่านใจดี ชื่นชม Business Matching เชื่อมเหนืออีสาน SME ได้ประโยชน์ทุกฝ่าย win-win บุญชู กมุทมาโนชญ์เลขาธิการสมาพันธ์ SME ไทยภาคเหนือ และบรรณาธิการข่าว เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท รายงาน
มาน่านในคราวนี้ดิฉันไม่ได้มาเป็นครั้งแรกนะคะ เคยมาแล้วสัก 3-4 หนแล้วนะคะ มาทุกครั้งเนี่ยพอ landing แตะที่สนามบินน่านปุ๊บเนี่ยรู้สึกตัวเองเลยว่าชีพจรจะเต้นช้าลง เดินต้องช้าลงนะคะ เนิบชีวิตเนิบช้า ซึ่งไม่รู้บรรยากาศแบบนี้สร้างได้อย่างไรนะคะ ต้องเป็นความ Amazing ของคนน่านด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ มาทุกครั้งเนี่ยบ้านเมืองไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะคะ ถนนหนทางยังอยู่คล้ายๆของเดิม และที่น่าจดจำก็คือ รั้วของที่นี่นะคะ น่าจะสูงไม่เกินเมตรหนึ่ง นะคะ เพราะนั้นมันคือทัศนียภาพซึ่งมองเห็นถึงความโปร่งใสแล้ว ก็สบายตาสบายใจ นั่นสะท้อนถึงความเป็นอยู่ของคนที่นี่นะคะ คืออาจจะลักเล็กขโมยน้อยไม่ค่อยมีนะคนอยู่บนศีลธรรมอันดีนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่มาก็มีความสุขทุกครั้งค่ะ
ท่านคิดว่าจังหวัดน่านมีการพัฒนาการท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ หรือว่าเป็นการเชื่อมโยงระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานไหมครับ
ค่ะ
ท่านมีความคิดยังไงครับ
เราคิดว่าภาคเหนือเนี่ยเป็นเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ของชาวเหนือล้านนาเนี่ยมีความสุขอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บรรยากาศเอื้ออยู่แล้วนะคะ บรรยากาศเนี่ยเย็นๆของที่นี่เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยใจเย็น แล้วก็เนิบช้าไปด้วยนะคะ ความเชื่อมโยงของอีสานกับเหนือเนี่ยนะคะ มันเป็นภาคที่คล้ายๆนะชีวิตคล้ายๆกันชีวิตของคนชนบทหน้าตาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมโยงกันเนี่ยอาจจะด้วยอาหารการกินด้วยวัฒนธรรมนะคะ รวมถึงความเอื้ออารีของคนในพื้นถิ่นเนี่ยนะคะ น่าจะคล้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นการไปมาหาสู่อย่างวันนี้นะคะที่ มากับคณะของคุณมงคลลีลาธรรมเนี่ยก็เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างอีสานกับเหนือนะคะ คือคนที่โคราชนะคะมาทำ business matching นะคะ หรือว่ามาทำธุรกิจทางการค้า เชื่อมกับ กาแฟที่นี่นะคะ ซึ่งอร่อยมากนะคะถ้วยนี้ของดิฉันเนี่ยนั่นคือ อเมริกาโน่ร้อนอเมริกาโน่ร้อนนะคะ แล้วก็ความเป็นมาของกาแฟเนี่ยทำให้คนดื่มเนี่ยนะคะจะดื่มด่ำในรสชาติว่ากาแฟที่นี่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ
You'll be alright.
จังหวัดน่านชีวิตไม่เนิบเนิบแต่วิถีชีวิต slow life ประหนึ่งว่าเข็มนาฬิกาชีวิตช้าลง พระอาทิตย์ไม่ห่วงกลับบ้านในยามค่ำเปิดโอกาสให้พระจันทร์ฉายแสงเรืองรองบนท้องฟ้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวน่านจะได้มีโอกาสเสิร์ฟอเมริกาโน่ร้อนๆ หอมระมุนอีกครั้งนะครับ ท่านสิริพรจังตระกูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น